ค่ะแนวโน้มเด็กไทยเกิดใหม่ลดลงนะคะ โรงพยาบาลพระปกเกล้าขานรับนโยบายสาธารณสุข เปิดคลินิกส่งเสริมกระตุ้นการมีบุตรค่ะ นายมนต์สิทธิ์ไพศาลธนวัฒน์ผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรี เป็นประธานในพิธีเปิดคลินิกส่งเสริมการมีบุตร โรงพยาบาลพระปกเกล้า ที่ให้บริการปรึกษาการมีบุตร ตรวจสุขภาพก่อนสมรส เตรียมความพร้อมก่อนมีบุตร หาสาเหตุมีบุตรยากเบื้องต้น ทางด้านนายแพทย์พิพัฒน์คงทรัพย์ รองผู้อำนวยการฝ่ายการแพทย์1โรงพยาบาลพระปกเกล้าได้เปิดเผยว่า อัตราการเกิดของประชากรไทยลดลงมากจำนวนเด็กเกิดใหม่ในประเทศไทยมีแนวโน้มลดลงอย่างต่อเนื่อง จากเดิมในช่วงปี 2506 ถึงปี 2526 มีเด็กเกิดไม่ต่ำกว่าปีละ 1 ล้านคน และในปี 2564 ลดลงเหลือ 485,085 คนเป็นปีแรก ที่จำนวนการตายมากกว่าจำนวนการเกิด และในปี 2566 จำนวนการเกิดของเด็กไทยมีแนวโน้มต่ำกว่า 500,000 คน การลดลงนี้นับเป็นปัญหาวิกฤตที่ส่งผลต่อโครงสร้างของประชากรไทย ซึ่งกระทรวงสาธารณสุขโดยนายแพทย์ชลน่านศรีแก้ว รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขได้ผลักดันการส่งเสริมการมีบุตรให้เป็นวาระแห่งชาติกำหนดเป้าหมายภายใน100 วัน ให้มีคลินิกส่งเสริมการมีบุตร 1 จังหวัด 1 แห่ง ขณะที่แพทย์หญิงจันยาธรรมรงวุฒิกุล หัวหน้ากลุ่มงานสูตินารีเวชกรรมโรงพยาบาลพระปกเกล้าได้กล่าวว่า ทางโรงพยาบาลพระปกเกล้าได้ตอบสนองการขับเคลื่อนนโยบาย กระทรวงสาธารณสุขควิกวิน100 วัน โดยกลุ่มงานสูตินารีเวชกรรมได้เปิดคลินิกส่งเสริมการมีบุตร ให้บริการปรึกษาการมีบุตร ตรวจสุขภาพก่อนสมรส เตรียมความพร้อมก่อนมีบุตร หาสาเหตุมีบุตรยากเบื้องต้น รักษาโรคที่เป็นสาเหตุ การกระตุ้นไข่ การฉีดอสุจิเข้าโพรงมดลูก โดยทีมผู้ให้บริการประกอบด้วยสูตินรีแพทย์ พยาบาล และนักเทคนิคการแพทย์ที่ได้รับการอบรม พัฒนาศักยภาพโดยเฉพาะ การเปิดให้บริการคลินิกส่งเสริมการมีบุตร ที่จะเอื้อประโยชน์ให้กับประชาชนในจังหวัดจันทบุรี และจังหวัดใกล้เคียง สามารถเข้าถึงการรักษาภาวะมีบุตรยากได้เร็วขึ้น เพิ่มโอกาสในการมีบุตรได้อย่างมีประสิทธิภาพในอนาคต